บักเขียบนอกฤดูเฮาจ้ะสุกคาต้น <laughs> พ่อใหญ่ไสยังบ่เชื่ออีกว่าบักเขียบสุก
เอาก็บ่เห็นหน่วยนี่แหม่มากก็แนวแต่หน่วยกับหน่วย
เออ วิธีเฮ็ดบักเขียบนอกฤดูก็ตัดงาแต่งกิ่งแต่งใบออกโหดใบออกแล้วจ้ะให้เบิดเลย
แล้วก็คั่น
แล้วก็ <laughs> รดน้ำ
มันน้ำใส่ปุ๋ย
เออ
ใส่ปุ๋ย
ให้แม่ขึ้นท้องรถไถทายบ่นี่หน่วยนี่ก็ตาตีเออหน่วยนี่ทายถึงอยู่นี่เด้นี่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 มันหยอดแสงพ่อใหญ่ใส่
ใครเนี่ย
จับจับดึงมาให้ทางนี้นี่สิถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งเออจับไว้ซ้ำนี่โอเค
โอเค
น่านฝนตก
ว่าสบาย
อ่ะเก็บมาฝนตกเช้าวันที่ยี่สิบสี่
อุ้ย
สุขาต้นอีหลีบอลาน่ะ
หน่วยพ่อเก็บบ่ม
อัน เริ่มมีเพียมีแมงมาเด้อเนาะ
มีหน่วยตัวหน่วย
สามหน่วยโลอยู่ปะจัก
มีตัวหน่วยสุก
หน่วยนี้ก็พอเก็บพอยังใส่
ห้าสิบบาทก็บ่ขายเด้
เออตอนนั้นไปถ่ายสวนอยู่ซอยทิพย์เพิ่นขายหนานี่เพิ่นเฮ็ดบะเขียบนอกฤดูอันขายโลละห้าสิบบาทแต่ว่านี่บ่ขายดอกจ้าเอาไว้กินเอง
นี่หน่วยนี่เริ่มแล้ว
เฉลี่ยแล้วสิถือผู้ละหน่วยเออเออพันว่ามาวินผู้ละหน่วยไอ้เต้เอื้อยป้าลุง
เอาโบมเลยเนาะ นี่ห้องห้องบอกวิว่าบ่ทันสุกอยู่นี่
นี่ <laughs> เจ๊
นี่นี่นี่ตัวของบอกวินนี่ว่าท่านนั่นออกนี่
นี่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 ออกดอกมาใหม่ก็มีแต่ว่าใครแน่บ่เป็นเพียเนาะยามนี้เนาะ
ยามนั้นมีแต่เขียน
ช่วงช่วงในฤดูกาลเพิ่นเป็นเพียได้จ้ะนี่ต้นนี้บ่ได้กินเลย
ว่าแม่นบัก บักเขียบบักเขียบขาว
<laughs>
ที่แรกขาวก่อนแล้วก็ดำน้ำก้น
เอ้ ยอ่อนซอนอ่อนซอน
อีกสอง
เออเดี๋ยวจังมาเก็บอีกจ้ะบักเขียบหนังไปถ่ายสวนเพิ่นเห็นหน่วยใหญ่ก็เลยซื้อน้ำเพิ่นมากินแล้วก็มาหว่านใส่กะละมังไว้กะละมังแตกแล้วเหลือแต่ต้นบักเขียบปลูกแบบง่ายๆเลย <laughs>
ต้นนั่นมันบ่ติด
ไปเบิ่งทุเรียนนำแหน่พ่อใหญ่ไสเอ้าทุเรียนสามปีนำเสนอก่อนมันได้ถ่ายคลิปอยู่ในบ้านแหละ
นำเสนอด้วยรูปแบบใด
สิบสี่กุมภาที่ผ่านมาครบสามปีพอดีออกดอกแล้วจ้าขอให้ติดหน่วยเด้อต้นสมบูรณ์ดีคักให้น้ำให้ปุ๋ยแนวใดเอาแต่ต้นนี่ละ
คุยบ่ทันได้ให้
ปุ๋ยบ่ทันได้ให้
ให้แต่น้ำทุกเช้าซื่อๆมัน
มันคืองามแท้คัน ฮะ
มันกินอีหยังมันปีนี้บ่ได้ตะกี้มีขี้หนูให้อยู่แต่เลี้ยงหนู
เบิ่งแต่ละความสูง
ตัวนี้ ตัวนี้บ่ได้เลี้ยงหนูเลยบ่มีแนวให้
เออเบิ่งความความสูงเบิ่งถ่ายเบิ่งไกลๆก่อนโอ้ยคน
เดี๋ยว
นี่
สิไปเบิ่งนำสวนอยู่เพิ่นให้ปุ๋ยแบบ
เบิ่งในคลิปหมู่เพิ่นเอาแล้ว
เออแต่ว่าก็
ออกดอกแล้ว แต่ว่ายอดก็ออกนำ สิได้ซิมบ่ดอก
ยอดไหล
ได้งดน้ำงดหยังอยู่บ่พ่อใหญ่ไส้
ตะกี้บ่
ต้นนี้ ต้นนี้น้ำโมนี่
บ่ถ้าต้นใหญ่หมู่น้อยบ่ได้งด
บ่ได้งดเด้อมันออกเอง
หมู่น้อยบ่ได้งด
<laughs> เออ
การมันตายงดแต่ต้นใหญ่
ย้านมันตาย
สองต้น
สามปีเต็มเต็ม
สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
อืม
ครบรอบสามปี
ต้นสามปี ต้นอื่นก็บ่ทันได้ดอกดอก ที่ปลูกพร้อมกันเนาะ
ต้นพูดดอก
อืม
ปลูกพร้อมกันสามต้นดอกสองต้น
เอาส่ำนี้ละ เพราะว่าสิไปเดินทางอยู่พ่อใหญ่ไส้ปะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามจ้าคลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สิเข้าเมืองพี่น้อง เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่จ้า
เมืองแต่สี่โมง
สามโมงกว่าแล้ว ที่ทางที่ บักนาวนี่
เกียบ
เยอะแยะมากมาย
เฮ้ย เกียบ
ฮะ
เกียบ
นี่หอมเลยในบ้านเฮา ฝั่งนี้หอมเลย ฝั่งนี้หอมแบง หอมแบงสิไหว้แล้วจ้ะสิลงหัวแล้ว ตัวนี้หอมเลยเฮายัง สู้สั้นงามดี กินไปอีกเป็นปีจ้ะ ปลูกพร้อมกัน พอแบ่งแล้วจ้ะพี่น้องนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นี่คือสามเดือน
แต่ปลูกพร้อมๆกันมันก็
ถึงสามเดือนแล้วบ่พ่อใหญ่ใส่
บ่ถึงดอก
บ่ถึงดอกเนาะ ปกติให้มันแตกกอหลายๆ ครบสามเดือนเต็มพุ่นละ จังค่อยแบ่งได้ จังสิได้ปลูกหลายๆต้น
ตัวนี้มันแน่นแล้วมันมีแต่ขึ้น
แต่ว่าพ่อใหญ่ใส่เราอยากแบ่งพี่น้องไปปลูกแล้ว ก็ทักมาจ้ะ
ปลูกพร้อมกันตัวนี้ว่าสิไหว้
อืม